แมตช์นี้โหม่งล้วน ถามอ่ะ เออเปิดเพลงดิบินลาลาบินเนี่ย
มันบอกว่าพอแล้ว
เปิดดิ
สวัสดีครับ ตอนนี้พบกับเจ Channel อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ทำไมตอนกลับมานั่งพอวะเบียร์ฮะ
นี่ก็เจ้าตัวนะครับ
ฮะเบียร์ ทำไมตอนกลับมานั่งพอวะตอนไปมานั่งไม่พอวะ
ไม่รู้
แต่เป็นอะไรดีวะ
นี่ก็ รถทัวร์ครับ
เบียร์ถ่ายเขาน่ะเขาโบกมือบ๊ายบายแล้วนะรถทัวร์น่ะ ไม่เห็นคนเลยครับมีแต่ไฟรถ พอแล้ว
เชียร์ครับเชียร์ครับ
เฮ้ยคนนั้นน่ะคือหวานปากเลย
เวียนหันไปไปเบียร์ถ่ายยาโด
เฮ้ย ที่บอกให้ถ่ายรถ ถ่ายหมอกครับถ่ายหมอก หมอกครับ
อ๋อเขาบอกถ่ายคลิปอะไรวะ ถ่ายหันไปแล้วทางนู้น หาใครหนูมองจ้องสาวหนู
เฮ้ยทำไมเห็นแต่งั้นเลย
ไอ้เบียร์ทำไมเห็นเป็นหมอก
มันจะแซงรถนอได้ก็
ทำไมหมอกเต็มโทรศัพท์เลยล่ะเบียร์